สาวิตรี ไม่พอใจหนักหลังเห็นของล่าสุดไปอยู่บ้านลุงพล เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านลุงพล ซึ่งเป็นวันอาทิตย์จึงมีคนเดินทางมาให้กำลังใจตั้งแต่เช้าไม่ขาดสาย โดยส่วนใหญ่นำของมาฝากมาขอถ่ายรูป และมาผูกข้อไม้ข้อมือ โดยที่หน้าบ้านมีการตั้งแอลกอฮอล์เจล จุดลงทะเบียนหน้าบ้านเพื่อเข้าร่วมมาตรการป้องกันล่าสุดสาวิตรีได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า ปกติจุดคัดกรองต้องไปอยู่หน้าหมู่บ้านหรือบ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่นี่งงมาก ทำไมต้องไปบ้านลุงพล ทำไมต้องเอาไปไว้หน้าบ้านลุงพล ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะบ้านลุงพลคนมาเยอะไง เลยต้องมาตั้งจุดคัดกรองที่นี่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ